สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง เสียงร้องปริศนา เราเห็นพระนิพพาน อันเป็นที่สิ้นชาติ ไม่ต้องกลับมานอนในครรภ์อีกโดยไม่ต้องสงสัย ความเกิดของเรานี้ มีในที่สุดแล้ว การนอนในครรภ์ เป็นหนสุดท้ายแล้ว สงสาร เพื่อภพใหม่ของเรา สิ้นสุดแล้ว การบังเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนา มิใช่เรื่องง่าย เพราะ จะต้องรอคอยผู้มีบุญมาก มีหัวใจเข้มแข็ง เปี่ยมไปด้วยมหากรุณา ที่ยกตนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากกองทุกข์ ต้องมุ่งหน้าสั่งสมบารมีสามสิบทัศให้เต็มบริบูรณ์ จนกระทั่ง ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อนั้น คำสอนในพระพุทธศาสนา ที่ทรงคุณค่า จึงบังเกิดขึ้นได้ การดำเนินตามรอยพระบาทของพระบรมศาสดา โดยเฉพาะการเรียนรู้วิธีการปฏิบัติธรรม ดำเนินจิต เข้าสู่เส้นทางสายกลาง เป็นกรณียกิจอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่เรา ต้องกระทำอีก ทั้งยังถือเป็นความโชคดี อย่างมหาศาล ของพวกเราอีกด้วย มีวาระพระบาลีใน อัตถสัทธชาดกความว่า เราเห็นพระนิพพาน อันเป็นที่สิ้นชาติ ไม่ต้องกลับมานอนในครรภ์ อีกโดยไม่ต้องสงสัย ความเกิดของเรา มีในที่สุดแล้ว การนอนในครรภ์ เป็นหนสุดท้ายแล้ว สงสาร เพื่อภพใหม่ของเรา สิ้นสุดแล้ว พระนิพพาน เป็นแดนอันเกษมจากโยคะ เป็นเอกันตบรมสุขล้วนๆที่ไม่มีทุกข์เจือปนเลย ผู้ใดเข้าถึงพระนิพพานผู้นั้น ย่อมรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งต่างๆรู้ว่าการเกิดในแต่ละภพชาติ เป็นทุกข์อย่างยิ่ง ผู้ที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ย่อมได้ชื่อว่า เป็นผู้ถึงฝั่งเป็นผู้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตแล้ว ผู้ที่มีจิตใจจดจ่อ อยู่กับพระนิพพานเช่นนี้ ความคิดคำพูด และการกระทำ ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ล้วน เมื่อจิตใจของบุคคลใด มีความรู้สึกผูกพันเกี่ยวข้อง คุ้นเคยอยู่กับสิ่งใดแล้ว ความคิด คำพูด และการกระทำ ก็จะออกมาคล้ายสิ่งนั้นเช่นกัน ธรรมดาเป็นการยากเหลือเกิน ที่จะหาผู้รู้แจ้ง เห็นจริงในทุกเรื่องราวในโลกนี้ อีกทั้งมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ต่างพากันแสวงหาที่พึ่ง กันไปต่างๆนานา หากได้พบผู้รู้แจ้งเห็นจริง เป็นกัลยาณมิตรให้ ก็นับเป็นความโชคดี อย่างมหาศาล แต่หากได้พบผู้ที่ไม่รู้ที่ทำตัวเป็นไม่รู้ผู้รู้ ก็อาจเป็นความโชคร้ายอย่างมหันต์เช่นกัน ทำให้เราอาจพลาดพลั้ง ไปสร้างอกุศลกรรม อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ ดังเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าโกศล ที่เกือบพลาดพลั้ง ไปสร้างบาปอกุศล คือปาณาปาติบาต เพราะหลงเชื่อคำของเหล่าปุโรหิต มิจฉาทิฏฐิ ที่พระราชาได้ยินเสียงตอนกลางคืนว่า ทุสะนะโส ดีที่พระนางมัลลิกา แนะนำไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้เรื่องราวทั้งหมดว่า เป็นเสียงของสัตว์ ที่ตกนรกทั้งสี่ชีวิต ซึ่งได้กล่าวคาถาพรรณนาความประมาทของผู้ตน แต่ยังไม่ทันจบ ก็กลับลงสู่ โลหะกุมพีนรกทันที ถึงกระนั้น ในใจลึกๆของพระราชา ยังมีความกังวล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้วาระจิต จึงทูลพระราชา ให้เบาพระทัยว่า มหาบพิตรพระองค์อย่ากลัวเลย อันตรายทั้งหลายจะไม่เกิดขึ้นแก่พระองค์ เพราะเสียงเหล่านั้นแน่นอนมหาบพิตร เสียงสัตว์ที่เปล่งออกมาด้วยความทุกข์ทรมานนั้น ไม่ใช่พระองค์เท่านั้นที่ได้ยิน แม้พระราชา องค์ก่อนๆ ก็ได้ยินเช่นมาเช่นกัน ตอนแรกก็ทรงหลงเชื่อถ้อยคำของพวกพราหมณ์ ผู้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว จนเกือบสร้างบาปอกุศล แต่ภายหลังเชื่อคำของบัณฑิต จึงกลับใจทัน ไม่ต้องก่อเวรเช่นนั้น พระเจ้าโกศลจึงทูลอาราธนา ให้พระบรมศาสดาตรัสเรื่องเล่าเรื่องราวนั้น พระพุทธองค์จึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสเล่าว่า สมัยหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเป็นพระราชาเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลของพราหมณ์ มีสมบัติถึงแปดสิบโกฏ ครั้นเจริญวัยและศึกษาเล่าเรียนจบแล้ว อีกทั้งมารดาบิดาก็เสียชีวิต จึงตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษี ตั้งใจบำเพ็ญเพียร แสวงหาโมกขธรรม เพื่อความหลุดพ้น จนทำฌานและอภิญญาให้บังเกิด ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ปรารถนาฉันอาหารที่มีรสชาติต่างจากผลไม้ในป่าใหญ่บ้าง จึงออกจากป่าหิมพานต์ เที่ยวบิณฑบาตเดินทางมาจนถึงเมืองพาราณสี ได้พำนักอยู่ที่พระราชอุทยาน ประมาณเที่ยงคืนของวันหนึ่ง ขณะพระราชาประทับอยู่บนพระแท่นสิริไสยาสน์ พระองค์ได้สดับเสียงร้องแปดชนิดคือ เสียงร้องของนกยางในพระราชอุทยาน ยังไม่ทันขาดหายเสียงของแม่กา ซึ่งอาศัยอยู่ที่เสาระเนียดที่โรงช้าง ร้องขึ้นอีกในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน แมลงภู่ที่อาศัยอยู่บนช่อฟ้าเรือนหลวงก็ร้องขึ้น นกดูว่าวเนื้อวานร และกินนรที่เลี้ยงไว้ในเรือนหลวง ต่างร้องขึ้นไล่เลี่ยกันไปตามลำดับ ในขณะที่เสียงกินนรยังไม่ทันขาดหาย พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มาถึงพระราชอุทยาน ได้เปล่งเสียงอุทานขึ้นเป็นเสียงที่แปด พระเจ้าพรหมทัตสดับเสียงเหล่านั้นในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเช่นนี้ ทรงตกพระทัยกลัวยิ่งนัก ด้วยเกรง จะเกิดเภทภัยกับพระองค์ และสิริราชสมบัติ ทำให้บรรทมไม่หลับทั้งคืน รุ่งขึ้น จึงตรัสถามพวกพราหมณ์ พราหมณ์เหล่านั้นแท้ที่จริงก็ตอบไม่ได้ แต่เกรงจะทำให้พระราชากริ้ว จึงทูลเท็จว่า ข้าแต่มหาราช อันตรายจะเกิดขึ้นกับพระองค์ หากพระองค์อนุญาต ให้ทำพลีกรรม บูชายัญ ด้วยสัตว์ทั้งหลายอย่างละสี่ตัว พระองค์จะรอดพ้นจากอันตรายได้ พระราชาจึงตรัสอนุญาตให้ทำพลีกรรม ตามที่พราหมณ์เหล่านั้นเสนอทันที ท่ามกลางผู้ที่เห็นแก่ตัว มักมีผู้ที่เปี่ยมด้วยความเสียสละ ท่ามกลางผู้ที่โง่เขลา มักไม่ไร้ผู้มีปัญญา สมัยนั้นก็เช่นกัน มานพผู้เป็นศิษย์ของพราหมณ์ เป็นหัวหน้างานพิธีกรรมบูชายัญ ในครั้งนั้น เป็นผู้มีปัญญาและเป็นบัณฑิต เมื่อเห็นการกระทำของพวกพราหมณ์จึงคิดว่าการทำพลีกรรมที่หยาบช้าเช่นนี้ ไม่ใช่การกระทำที่เป็นประโยชน์เลย จึงกล่าวกับอาจารย์ว่า ข้าแต่อาจารย์ ยัญกรรมเช่นนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ดีงาม ขอท่านอย่าให้พระราชาสร้างกรรมเช่นนี้ แต่ถูกอาจารย์ห้ามว่า เจ้าช่างไม่รู้อะไร การทำเช่นนี้ จะทำให้เรามีเนื้อกินมากมาย เมื่อมานพห้ามไม่ได้ ก็รำพึงขึ้นว่า สมณะผู้ทรงศีลท่านใดหนอ ที่จะห้ามพระราชาได้ จึงเข้าไปพระราชอุทยาน เห็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรอยู่ เขารีบเข้าไปไหว้พลางกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีล ขอท่านโปรดอนุเคราะห์ สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเถิด เขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พระโพธิสัตว์ตอบว่า เราเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดดี ขอเจ้าไปทูลพระราชา ให้เสด็จมาที่นี่เถิด เราจะแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งปวงเอง มานพฟังดังนั้นดีใจ และรีบกลับไปกราบทูลพระราชา ถึงเรื่องราวที่ไปพบพระโพธิสัตว์ พระราชาไม่รอช้า รีบเสด็จไปหาพระโพธิสัตว์ทันที หลังจากกราบนมัสการแล้วก็ทูลถามว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ โยมรู้ว่า ท่านเป็นผู้รู้ฉลาด ในเรื่องราวทั้งปวง ขอท่านโปรดชี้แนะด้วยเถิด พระโพธิสัตว์ตรัสว่า มหาบพิตร เสียงที่พระองค์ได้ยินทั้งแปดเสียงนั้น ไม่มีอันตรายใดๆกับพระองค์ นกยางถูกความหิว ครอบงำจึงพูดขึ้นว่า เมื่อก่อนนี้สระมงคลโบกขรณี อุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยมาตั้งแต่บิดาเรา บัดนี้แห้งขอดแล้ว แม้จะอดอยาก เราก็จะไม่ย้ายที่อยู่ หากพระองค์จะอนุเคราะห์ ขอจงดูแล ไขน้ำเต็มสระเถิด แม่กา อยู่เสาระเนียด ถูกควานช้างแกล้งทุกวัน โกรธนายควานช้างนั้นจึงพูดว่า ใครหนอที่สามารถทำลาย ในตาของคนผู้นี้ได้ หากจะช่วยกา ขอพระองค์จงตรัสบอกควานช้าง อย่าได้แกล้งกาอีก ส่วนแมลงภู่ที่ช่อฟ้า กัดกินระพี ไม้จนถึงแก่น เมื่อมันเจาะแก่นไม้ไม่ได้ ติดอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้จึงร้องขึ้น ขอพระองค์ ให้ใคร ช่วยมันออกมาเถิด นกดูว่าวที่พระองค์เลี้ยงไว้ร้องว่า เมื่อไหร่ เราจะพ้นจากกรงสักที จะมีชีวิตอิสระ จะได้มีชีวิตอิสระ เนื้อที่พระองค์เลี้ยงไว้ คิดถึงนางเนื้อ จึงร้องเป็นเสียงที่ห้า ส่วนวานร ที่เลี้ยงไว้ก็เช่นกัน คิดถึงนางวานร ที่อยู่ในป่า ก็ส่งเสียง ร้องขึ้นเป็นเสียงที่หก ส่วนกินนร ก็เหมือนกัน คิดถึงนางกินรีที่เคยครองคู่ ด้วยกันที่ป่า ก็ร้องเป็นเสียงที่เจ็ด ขอให้พระองค์ ปลดปล่อยสัตว์เหล่านั้นไปเถิด ส่วนเสียงที่แปดนั้น เป็นเสียงที่เปล่งอุทาน ถึงพระนิพพาน ของพระปัจเจกพุทธเจ้า ก่อนที่จะปรินิพพานว่า มหาชนใด ได้ร่วมบุญบูชา พระธาตุของเรา ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ขณะนี้ พระองค์ปรินิพพานแล้ว ขอมหาบพิตร จงบำเพ็ญบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเถิด พระราชาสดับดังนี้ ทรงดีพระทัยยิ่งนัก สั่งยกเลิกการบูชายัญทั้งหมด และทำตามคำแนะนำของพระโพธิสัตว์ ได้ฌาปนกิจสรีระของพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยสักการะใหญ่ ทั้งได้บูชา และดำรงอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์จนตลอดชีวิตของพระองค์ จะเห็นว่าการที่ได้เป็นผู้รู้เป็นกัลยาณมิตร นับว่าเป็นโชคดีอย่างมหาศาล เพราะผู้รู้ผู้บริสุทธิ์ จะช่วยประคับประคองเรา ให้ดำรงอยู่ในเส้นทางชีวิต ที่ถูกต้องดีงามตลอดไป เพราะฉะนั้น ผู้รู้ภายในคือพระธรรมกาย เป็นผู้ ที่เมื่อเข้าไปใกล้แล้ว จะมีแต่ความสุข ความปลอดภัยในชีวิต บุญบารมีของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้น พวกเราต้องเข้าไปใกล้ชิด ท่านผู้รู้ที่อยู่ภายในให้ได้กันทุกคน ครับก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ